ช่วงเดือนรอมฎอนตอนนี้ซินอยู่ที่ตลาดรอมฎอน CS ปัตตานีนะทุกคนปีนี้เขาจัดงานแบบยิ่งใหญ่มาก มีจนถึง 150 ร้านค้า เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันว่ามันมีร้านค้าอะไรที่น่ากินบ้าง ไป
ปักหมุดพิกัดแหล่งหาของเปิดบวชที่ใหม่ในปัตตานีที่ขนร้านค้าต่างๆมาเพียบ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์เกอร์เนื้อย่าง ร้านนี้คือเดินผ่านคือกลิ่นหอมมาก ร้านไก่กอและร้านเจ้าเด็ดเจ้าดังดั้งเดิม กล้วยทับเตาปิ้งหินลาวาน้ำกะทิเข้มข้น และสะดุดตากับหอยทอดร้านนี้ชิ้นเบิ่มๆมาก หอยชิ้นใหญ่ใส่จุกๆแน่นๆ แบบนี้ 50 บาท ร้านน้ำส้มคั้นสดที่คั้นกันแบบสดๆแบบนี้เลย คั้นน้ำส้มสดๆเน้นๆแบบไม่มีอะไรผสม ได้น้ำส้มแบบเต็มแก้วสดชื่นมากๆ ดูดจูดน้ำส้ม 100%
ปูตูฮาลือบอ
ตูฮารือบอเขาบอกว่าเป็นขนมแบบพื้นเมืองชาววัง ชื่อแบบ local แบบมาก หลายร้านก็คือน่ากินมากแล้วก็คนเยอะมาก คือเลือกไม่ถูกค่ะ
คนเยอะทุกร้านจริงๆนะ โรตีจอนร้านนี้ขายดีมาก คนยืนมุงกันเพียบ และก็ยังมีโซนอื่นๆเพิ่มเติมให้ได้เดิน ไม่ว่าจะเป็นโซนเสื้อผ้าหรือว่า gift shop
ตลาดนัดรอมฎอน CS บอกได้เลยว่าปีนี้เขาทำถึงมาก ร้านค้าเยอะแล้วก็ของน่ากินสุดๆ ไปเลยทุกคน ตลาดเนี่ยเริ่มเปิดตั้งแต่บ่าย 2ไม่ต้องกังวลในเรื่องของที่จอดรถ เพราะว่าที่จอดรถที่นี่เนี่ยรองรับได้เยอะมากๆ ปีนี้ใครหาอาหารแก้บวชเนี่ยก็มากันได้ที่ตลาดนัดรอมฎอน CS ปัตตานีวู้